ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทำคลิปที่ 2 ครับ ทอง 30 นาทีนะครับ ว่าจะเป็นยังไง วันนี้วันที่ 24 เดือน 8 ครับ ปี 2565 นะครับ ว่าถ้ามันทะลุขึ้นไปพูดเหมือนตามคลิปแรกนะครับ ถ้าทะลุราคาขึ้นไปนะครับ เราจะรอย่อแล้วเกิด price action เราค่อยจะเข้าซื้อนะครับ เรา price action กลืนกินขาขึ้นนะครับ โดยที่แท่งเขียวต้องกลืนกินแท่งแดงครับ โอ้ต้องรอหลายชั่วโมงแน่ๆครับ ตอนนี้เป็น time frame 30 ครับนี่ครับ พอมันกลืนกินเราเข้าเลยนะครับ เราเข้าเราทำราคาไปที่เหมือนเดิมแล้วมันก็จะเร่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับจุดที่ price action ครับ กลืนกินขาขึ้นเรียบร้อยก็เด้งขึ้นนะครับแท่งยาวๆด้วยครับ แต่เราควรจะออกก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดตลาดของอเมริกานะครับ อาจจะมีการแปรปรวนหรือการประกาศข่าวที่ จะไม่เป็นตามที่เราคิดนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต้องออกก่อนดีกว่านะครับ ครับ สวัสดีครับ